สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บิ๊ก เทรกเตอร์ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ครับ ผมจะพามาเบิง เอ่อผานพรวนกลกิจครับพ่อมาไถดินเหนียวๆแนวสี่สิบเป๊คือขายอื่นบ่ นะครับ ไอ้อันนี้ เอารถสามหกมาไถละรอบหนึ่งครับเหนียวไถบ่เข้า เดี๋ยวมาเบิ่งผานแข่งดีครับพี่น้อง ผานหาครับ ผานพรวนกลกิจ นะครับหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นติดปากกันก็เลยก็ก็คือ อ่าผานไข่หลีครับ ดินก็เป็นดินเหนียวครับเป็นดินเป็นดินแดงนะครับ เดี๋ยวเบิ่งมาชมการไถครับว่าสิเข้าเลิกบ่ สิเป๊บ่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผาน อ่าแบบอื่นอย่างอื่นนี่พวนอย่างอื่นมาไถก็สิเป๊จักหน่อยครับ นี่แต่ขนาดแค่ยังดีนี่ยังเป๊เลย <laughs> แต่ว่าไถได้ครับไถเขาเลิกแห้ง นี่นี่เหนียวนี่ต้องมาไถ เขาดีครับ เดี๋ยวลองไถดินเหนียวบ้างครับ เขาเลิก เออผานหกอาจจะบ่ปานใดครับแต่ว่าถ้าเป็นผานหาแนวเนี่ยก็เขาดีครับ ใส่กับรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ เดี๋ยวมาชมกัน ถามว่าปีบอกกับปีจะหน่อยอยู่ครับ ปีแต่ว่าก็ไปตรงไปอันนี้ได้นะครับ ถ้า ผานมันเบากว่านี้มันก็อาจจะปีครับไถบ่แทบบ่ลงหมดแล้วเพราะดินมันเหนียวแห้ง ถ้าเป็นผานอยู่หออื่นก็ ผมไม่อยากเอ่ยชื่อไหมครับเดี๋ยวก็สิพากันด่ามาอีกเนาะผมขอบ่เอ่ยชื่อก็แล้วกัน นะครับ ถ้าเป็นผานแนวอื่นมาไถก็สิปีครับ ผู้ใดเคยไถดินเหนียวนี่จะรู้ดีครับว่ามันเป็นแนวใด แต่ขนาดว่าหางเพิ่นหนักก็ยังยังปีนะครับแต่ว่าไถได้ ถ้าถ้า <laughs> ถ้าบ่แม่นผานตัวนี้นะครับอาจจะได้เอาหางตีมาลง ซะก่อนนะครับจังเอาผานพวกมาสับเพราะว่ามันดินเหนียวแห้งพี่น้อง ดินหน้าให้นี่เหนียวอีหลีเด้ถ้าเป็นฝนตกมาใส่นี่จะไถบ่ได้เลยนะครับบ่สิเป็นผานหยังก็อย่าถ้าฝนตกลงมานี่ไถบ่ได้ นะครับถ้าจะว่านคือต้องฟ้าวไถนะครับในในช่วงที่มันแห้งๆ จังสิไถได้นะครับ ก็ใส่ถามว่าใส่ดีบ่ครับสำหรับผานค่ายนี่ก็ถือว่าใส่ดีครับ แต่ว่าราคามันอาจจะสูงแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า ถามว่าแพงแล้ว สำหรับการใช้งานผมว่ามันโอเคครับมันก็สมราคาครับไถดีมันหนัก โค้งโค้งผานสำหรับผู้ใดที่ชื่นชอบโค้งเหลี่ยมก็ ผมว่ามันงามในโค้งเหลี่ยมนะครับมันเป็นจังไดมันเป็นจังไดบุ น้ำหนักมันดีครับ ไถดีพร้อมนะครับหรือว่าผม ผม ผมเคยเห็นแต่ผานของรถใหญ่เป็นโค้งเหลี่ยมบ่จักเนาะมันก็เลยเป็นเป็นมักนะครับ เอ้ยอาจจะเป็นความ แต่แต่คนมักคือว่าล่ะครับ บางคนมันก็มาผานโค้งกลมเนาะแต่ว่าไปไถหน้าน้ำผมจะบอกเลยข้อเสียคือไถหน้าน้ำมันหนักโพด แต่ว่าแนวสีนี่โอ้สบาย นะครับกินขาด หญ้าไว้หน้านี่อันซ้ำนึงเนี่ยนี่เพิ่นไถนี่เขาสบายเลยครับ นะครับบ่แม่นว่า ตั้งไว้เด้เพราะว่าผมบ่ได้ก็บ่ได้โฆษณาหยังจากเพิ่นอยู่แล้วนะครับ พามาชมกันแล้วกันครับพี่น้องครับ อาจจะหาเบิ่งได้ยากใน YouTube เนาะสำหรับผาน <laughs> อ่ารุ่นรถรุ่น แอล ห้าสิบ ใส่ผานพ่วงกลกิจนะครับอาจจะบ่มีเลยก็ได้นะสำหรับช่อง YouTube นะครับอาจจะ ถ้ามีก็อาจจะมีน้อยครับ เอา เอาไว้ถ้าเก็บไว้ถ้าเบิ่งครับพี่น้อง ผู้ใดอ่าศึกษานะครับใน YouTube ก็ มีพอได้ให้ เอาไว้ถ้าศึกษาครับเพื่อเพิ่นอยากใส่อยากหยังนะครับอ่าสามารถ อ่าเอาคลิปนี้ไปตัดสินใจก็ได้นะครับ ว่าการใช้งานเป็นไงมันหนักรถบ่มันฝืดบ่นะครับ ว่าถึงว่ามันก็บ่บ่ฝืดบ่หนักครับนี่เขาเลิกๆแนวนี่ก็ไปได้สบายครับ ใช้ดีเลยแหละนะครับ แต่ว่าหน้าน้ำ <laughs> ถ้าเป็นหน้าน้ำมีน้ำมีอันนี้แน่มันอยาก มันอยากอันนี้ครับบ่ค่อยดีปานใดมันหนักโพดนะครับมันลงเลิกมันได้ย่อผานไว้ ถ้าแนวจั่งซี้บ่ครับโอ้ยสบาย ดินเหนียวๆนะครับหญ้าได้หลายนี่ หน้ายามแล้งนี่เพิ่นนี่กินขาดครับ แล้วก็ผานอีกตาอ่าตาช้างที่เป็นกระทู้นั่นยามแล้งนี่เพิ่นน่ะกินขาดครับ สำหรับผานกระทู้ของรุ่น แอล ห้าสิบ เนาะแต่ว่า ปัญหาแต่ละวีบ่ได้ครับข้อเสีย หนักรถหนักกว่าตัวนี้ครับมันฝืดรถ ถามว่าน้ำหนักผานผู้ใดหลายกว่าก็แข่งที่จะหลายกว่าครับ ไปแบบลึกๆเลยแต่สบาย นะครับผู้ใดสนใจก็ ลองไปหามาไว้ถ้าใส่ก็ได้ครับ ราคาผมบ่แน่ใจว่าซุมื้อนี้มันขายเท่าไหร่เนาะแนวเหล็กมันขึ้นเนาะ ตัวนี้ผมก็ ถอดออกจากจอห์นเดียร์นะครับ เหล็กก็พอๆกันล่ะหาเป็นรุ่นของคูโบต้าเลยก็บ่รู้กัน ว่ามันอันเดียวกันหมดละ มันเป็นโค้งสั้นครับซุมนี้ แต่ว่าตะกี้ถ้าเป็นผานตาสร้างเนาะรุ่นเก่าผมจะออกสู่ฟังนะครับอ่าผานอิหยังก่อรหัสมันจะเป็นสองหกหก เจ นะครับซุมนั้นเป็นโค้งสั้นซ้ำนี่ล่ะ ผู้ใดพอตัวนั้นเอามาใส่เลยนะครับโค้งอันเดียวกันเป๊ะนะครับ เขาเจ้าเอามาใส่ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับตะกี้รุ่นแรกๆซุม เอ็ม เจ็ดสิบ นี่มันมันไถบ่วิดห้อยล้อครับ ไถบ่ค่อยวิดห้อยล้อ ถ้าเอามาใส่ซุม แอล ห้าสิบ ใส่ อ่าจอห์นเดียร์ ห้าสิบ ห้าสิบ ดี พวกห้าจุอ่าจอห์นเดียร์ ห้าสิบ สี่ สี่สิบ ดี นะครับพวกนี้จะพอดีมาก แต่ว่าถ้าเอาไปใส่ เอ็ม หกสิบ เอ็ม เจ็ดสิบ บ่ไหวครับ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ก็บ่ไหว บ่แม่นว่าบ่ไหวนี่คือกำลังเขาบ่ไหวเด้คือ มันไถบ่วิดห้อยล้อครับมันเหลือมันเหลือห้อยล้ออยู่เครื่องดอกยางหมดแล้วครับ เพราะว่าโค้งผานมันสั่นแฮงมันตั้งจังได๋ก็ยาครับบ่วิดล้อ นะครับถ้าเป็นพวก เอ็ม หกสิบ ขึ้นไปเนี่ย จะเป็นรหัส ที่พอดีนะครับจะเป็นรหัสอ่าสองหกหก เจ Heavy Plus นะครับเอ้ยบ่แม่น <laughs> สองโทษทีครับ สองหกหก เจ ดับเบิลยู นะครับอ่าสองหก เจ ดับเบิลยู นะครับพวกนั้นจะเป็นโค้งยาวนะครับมันจะพอดีช่วงผานอาจจะอยู่ ถ้าเป็นผานหกเนาะจะอยู่ประมาณสิบสองนิ้วนะครับสิบสองนิ้วครึ่งนะครับ ถ้าเป็นผาน เอ่อ สองหก หก เจ นะครับที่ผมเอ่ยมานี่ ถ้าเป็นผานหกมันจะอยู่ประมาณ สิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะครับ นะประมาณสิบเอ็ดนิ้วครึ่งประมาณนั้นพี่น้องเด้อถ้าผมพูดผิดต้องขออภัยไว้นำ มันจะอยู่ประมาณนั้นแหละครับ ผู้ใดเห็นผานพวกนี้เอามาใส่ แอล ห้าสิบ เฮาก็ได้น้ำหนักบ่ได้เกินเพราะรถเฮาอยู่หลายๆอยู่แล้วนะครับ บ่บ่บ่มีผลนะครับอันนี้ผมก็ถามช่างถามหยังเพิ่นนี่ดอกก่อนผมสิใส่เพราะว่าผมก็บ่ค่อยถนัดคูโบต้าอยู่แล้วนะครับ ข้อมูลบางใดอันใดที่ผมบ่รู้ผมจะถามช่าง นะครับ ใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับหามาใส่รถใส่ดีแต่ว่าของผมมันเป็นของกลกิจเป็นอ่าแค่ดีแท้เลยนะครับถามว่าตาช้างมันเดียวกันผมก็อันเดียวกัน นะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาจะบ่สลัก อยู่โค้งผานซื่อๆนะครับสำหรับของตาช้างเนาะ เอาผู้ใดพอก็หามาใส่ครับพี่น้องครับ ผู้ใดแบบ เจอหน้าดินแข็งๆหญ้าหลายๆนี่ก็ซื้อมาใส่โลดครับ แต่ว่าหูสลักอาจจะซื้อบูทหน่อยมาใส่เอานะครับเพราะว่า พวกนั้นมันจะเป็นสลักใหญ่เนาะเข้ามาเฮ็ดมาใส่รถไอ้รถใหญ่แต่ว่าโค้งมันสั้นครับมันบ่เหมาะ ถ้ามาใส่ แอล ห้าสิบ นี่พอดีเลย นะครับก็บ่แม่นว่ามีแต่ผมใส่ได้คนอื่นเขาก็ใส่อยู่แต่ว่าบางคนเพิ่นบ่ได้เฮ็ด YouTube เนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้ถ่ายลงนะครับ กะ เอาไว้พี่น้องเบิ่งครับไปตัดสินใจนะครับเพราะว่าในช่อง YouTube อาจจะบ่ค่อยมีสำหรับ แอล ห้าสิบ นะครับลากผานพรวนกลกิจนะครับผม นะครับอาจจะบ่ค่อยมีแต่ว่าก็เอาช่องผมเป็นเป็น วิทยาทานก็ได้สำหรับ ท่านใดที่กำลังศึกษานะครับ สำหรับผานพรวนนะครับ ก็ เอาไว้พิจารณาเบิ่งกันแล้วกันครับพี่น้องครับ ของใหม่ราคาอาจจะกระโดดได้จักหน่อยนะครับแต่ว่าหามือสองมาใส่ก็ได้พี่น้อง มือสองราคาก็สามหมื่นกว่าบาทนะครับ แต่พอๆกันแล้วก็พวก ผานตาช้างหรือว่าผาน ซี เอ็ม ที นะครับสำหรับมือสอง ราคาถ้าเป็นราคามือสองอาจจะบ่ได้หนีกันหลายนะครับ ไปแล้วครับ เลย สบายธุรกิจบ้านโป่งครับ รอบเครื่องประมาณพันหกพันเจ็ดครับ เขาดีแห้ง เอาครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ